คนแน่น ไม่รู้ว่าจะมีที่นั่งหรือเปล่าเดี๋ยวต้องรอคิวก่อนนะครับ
มายัง
ยังมาไม่ครบ
ไม่ใช่ยังไม่เหยียบให้กูนั่งอีกกูไม่มีที่นั่งเนี่ย
เนี่ยนั่ง
นั่นหลานเลย
รอบสุดท้ายขอซดน้ำแบบเดิม
ไปคำสุดท้าย ข้าวขนมปังแล้วรู้สึกว่าไม่ไหว
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นการชิมอาหารที่ใช้คุณสมบัติความเป็นโจรเท่านั้น อาจมีภาพมีเสียงเนื้อหาและเป็นคำหยาบคาย อาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน เด็กๆควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่ได้โตแต่ตัวนะจ๊ะ
มาถึงร้านกันแล้วนะครับ
บรรยากาศแบบนานาบ้านๆร้านก๋วยเตี๋ยวแบบบ้านๆนานา
บ้านนานานี่มันต่างกันไงพี่
ไม่ใช่ซอยนานา
คนแน่น ไม่รู้ว่าจะมีที่นั่งหรือเปล่าเดี๋ยวต้องรอคิวก่อนนะครับ
ลูกชิ้นปิ้งไอศกรีมมันแดงราดนม
ยอดเลยเอาก๋วยเตี๋ยวก่อนดีกว่า
โอเค
ใหญ่น้ำเนื้อครับ2แล้วก็บะหมี่แห้งเนื้อเหมือนกัน
งั้นผมเอาเป็นเส้นเล็ก3
เนื้อเกาเหลาเนื้อ
ผมเอาบะหมี่เนื้อหมกสาม
เอาชิ้นหมู
เอาหมูเลย
จับหมกตาม
ตอนนี้ตับหมกไม่มีเอาเป็นชิ้นสดหมกไปเหลือชิ้นสดหมก
2
แล้วก็เล็กแห้งไปหนึ่งไหม
ครับ
เล็กแห้ง
ลูกชิ้นปิ้งเอาเป็นทั้งหมูทั้งเนื้อดีกว่า
ลูกชิ้นเนื้อไม่มีเป็นลูกชิ้นหมูปิ้งน้ำจิ้มรสเด็ด
เอา
ไป10 ไม้จัดมา
จัดไป
ครับผม
โอเค
ตามนี้ครับคุณพี่
มาแล้ว
ทำไมถ้วยผมใหญ่สุด
อ้าวเป็นเกาเหลาไงใช่ไหมเกาเหลาก็เลยแบบถ้วยใหญ่หน่อย
มายัง
มาไม่ครบ
ไม่ใช่ยังไม่เหยียบให้กูนั่งอีกกูไม่มีที่นั่งเนี่ย
เนี่ยนั่งข้างนี้นั่งข้างนี้นี่ ลูกชิ้นปิ้งฮะลูกชิ้นหมูนะ เฮ้ยดีว่ะเฮ้ยหมูดีเด้งเลย
หมูจ้า
โอ้หมูเลยครับคนเสื้อแดงเลยค่ะ
ครบใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวต้องดูเขาอีกที จ่ายแล้วป้าไม่มั่นใจ
ไอ้นี้ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้เขาตั้งใจทำให้กูกินป่าวะ
ทำไมวะ
เนี่ยลวกๆมาให้กูกินหมดเลยเนี่ย
ไม่ลวกกินไงล่ะเฮ้ย
พอใจนะพอใจนะ
พอใจ ว่าจะสั่งก๋วยเตี๋ยวเพิ่มอีกหน่อยวะ
เอาเส้นอะไรพี่
นายกอบตปลัดอำเภอผู้ว่าราชการจังหวัด
เฮ้ยเส้นใหญ่เลย
อันนี้ถึงจะเรียกว่าเกาเหลาถึงเนื้อถึงเส้นแต่ไม่มีเส้นหรอกเขาให้มาเป็นแทน
ไปดีกว่า
พริกดีพริกดี
นี่
พริกดีพริกดีให้ได้
ตัวนี้เลยตัวนี้เลยตัวนี้เลย
อย่าใส่นะแค่นี้ก็เผ็ดแล้ว
สั่งเพิ่มได้เลย
พร้อมยัง
อ๋อมาก
พร้อมยังมีพร้อมยัง
แล้วพี่
รวมดิอย่างเงี้ย รวมเนื้อหมกมาให้หมด อ้าว เขามีของหวานนะเขาเรียกปังแดงบ้านผมเรียกน้ำแข็งใส ยอดนมฉ่ำๆครับแต่ถ้าอยากได้นมช็อกโกแลต
มา1,500 1,700ถ้าเกิดเกิน 2,000 นี่ก็คือไม่ไหวแล้วล่ะ
กินไม่ไหวเหรอ
ซื้อไม่ไหว อ้าวเฮียแดงเดียวเนี่ยมึงอะซื้อจนเคยเลยไม่เคยล่าเองบ้างเลยมึงอะ อ้าว ชามนับไม่ได้แต่ก็ขึ้นเป็น tower เหมือนกันอ่ะไปคราวนี้ทายราคา
800 บาทครับ
600
470 บาท
540
570
ช่างภาพถ่ายด้วย
ไม่ต้องทายผมต้อง
ช่างภาพถ่ายเท่าไหร่
ทายมาดิจะได้โดนด้วยกัน นานเปลืองเมม
650
650
เนี่ยดูดิฉลาดเกาะกลุ่ม
วันนี้จะมีบทลงโทษเพิ่มก็คือน้ำแข็งใส1ถ้วยแล้วสั่งน้ำแข็งใส1ถ้วยที่เหลือเนี่ยก็จะมีสิทธิ์ปรุงน้ำแข็งใสให้เพื่อนโดยใช้เครื่องปรุงของก๋วยเตี๋ยว
เราจะมีพวงนี้ครับ
เรียกว่าพวงได้คนละหนึ่งอย่างได้คนละหนึ่งเคอ่ะ เมื่อกี้เขาบอก
น้ำทรงได้น้ำชงสี
น้ำส้ม
1,215 บาท
ต่ำสุดทั้งวันทั้งวัน
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
พี่ครับน้ำแข็งใสหนึ่งถ้ว
เอ้ยพร้อมแล้วพร้อมแล้วโดนเมื่อกี้มันแอบใส่น้ำตาลในก๋วยเตี๋ยว
ย โดนกู
ขอบคุณครับ
รักมาแล้วเอา
หวานแล้วเราให้ด้วยความรักเราต้องหวานเพิ่มเข้าไปอีก
เสือบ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 
โอ้ย
มีหวานมาต้องมีเผ็ด
อุ้ยอะไรอ่ะ
โอ้ย
แล้วถามว่ามันจะกินได้ไหมเนี่ยอย่างเงี้ย
มันต้องกินอ่ะมันน้ำจิ้มลูกชิ้นโอ้ยสามคำเอาแบบอยากเห็นหน้าอร่อยด้วย
ผมบอกเลยนะแค่เนี้ยมันต้องมีชำระ มันไม่ได้มีครั้งเดียว
ไปกูก่อนคราวนี้
เท่าไหร่นะ3 คำใช่ไหมเดี๋ยวกินให้เด็กมันดู
หมดถ้วยเลย
ไอ้สัตว์ บอกเลยนะผมจำได้ไปแล้วจะถึงทีผมนะคำที่หนึ่งครับ กูคนลำบากใจเลยกูบอกจริง
มึงพ่นมาเนี่ยมึงอย่าพ่นนะ
เฮ้ยปลาเข้ามาเมื่อกี้นี้เฟี้ยวเลยดีดี
กินลั่นหลานเลย
รอบสุดท้ายที่ขอแบบซดน้ำแบบหนึ่ง
ไปคำนี้ไม่ดีอ่ะ
ข้าวขนมปังแล้วรู้สึกว่าไม่ไหว
เขาบอกว่าของ
น้ำจิ้มลูก
นี่แบบซุปตา
โอเคเอาปรบมือให้น้องหน่อย
ผมติดดาวเลยผมไม่ไหวเพราะนี่ปรุงดีมาก ผมบอกผมจำ แล้วเดี๋ยวเจอกัน EP หน้า
ราคาผมให้ติดดาวครับ
แต่ก็ต้องติดดาว
ชอบชอบชอบ
เสื้อแดงเมื่อกี้อะไร
ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยว
อ๋อ ก็เสื้อแดง
ติดดาวโจ สรุปร้านนี้นะครับเราติดดาวโจร ยังไงก็ขอบคุณร้านก๋วยเตี๋ยวเรือในแกะด้วย
แล้วผมขอขอบคุณพี่ๆด้วยครับที่ปรุงให้ผมกินเดี๋ยว EP หน้าเจอกัน
ไม่เป็นไรผมไม่ต้องจำขนาดนั้น
ไว้คิดปักไว้คิด
กู ได้
เฮ้ยตื่นตื่น
ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับ
อ๋อพี่ติดคอพี่ติดคอมีอะไร
โอเค
ส่วน EP หน้าพวกเราจะไปที่ไหนนะครับก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับ
โจร500
โจร500